สวัสดีค่ะ ดาวณัฐพัฒน์สอนค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการรามา วาไรตี้ รายการที่เปิดมิติใหม่รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจำแนกขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลรามาธิบดีกันนะคะ ว่าเขามีกระบวนการยังไงกันบ้าง กับคุณณัฐการสินปรุค่ะ หัวหน้างานอาชีวอนามัย ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลกันนะคะส่วนน้องแอมในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตาม 1 วันการทำงานในการจำแนกขยะติดเชื้อ ว่าเขามีขบวนการยังไงบ้าง ตอนนี้คุณณัฐการรอเราอยู่แล้วไปพูดคุยกับเขากันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณณัฐการสินปรุค่ะ หัวหน้างานอาชีวอนามัย ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ ดาวขออนุญาตเรียกว่าคุณทรายกันละกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันดาวเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าที่โรงพยาบาลแผนกนี้บุคคลคนนี้สำคัญมากๆกับเรานะคะ ทุกคนค่ะ อย่างแรกเลยต้องถามนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างค่ะ
ก็จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลค่ะ
อืม
แล้วก็ความปลอดภัยกับบุคลากรทุกคนที่อยู่ในรามาธิบดีค่ะ
อืม อืม ก็คือแบบว่าดูแลในรอบด้านของเรื่องของสิ่งแวดล้อมภายในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลจะมีอยู่หนึ่งเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะ strict มากนั่นก็คือเรื่องของการแยกขยะติดเชื้อ
ค่ะ
อันนี้เราอยากทราบค่ะว่าทำไมเราต้องแยกขยะติดเชื้อคะ
ถ้าให้กล่าวถึงในชีวิตประจำวันนะคะคุณดาวก็เราก็จะคุ้นชินกับขยะในบ้านเราที่เราผลิตกันออกมาเนี่ยก็จะมีอยู่4ประเภทนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมีขยะรีไซเคิล
อืม
มูลฝอยทั่วไปนะคะขยะเศษอาหาร
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์พวกถ่านไฟฉายหรือหลอดไฟนะคะแต่พอมันเป็นสถานประกอบการที่เป็นสถานพยาบาลนะคะ
อ่าอ่า ค่ะ
มันจะมีขยะที่เพิ่มเติมออกมาจากขยะที่บ้านนะคะ
อืม
ก็จะมีขยะอันตรายติดเชื้อนะคะขยะอันตรายสารเคมีเพราะว่าเราทำวิจัย
อ๋อ
เราทำห้องแลบนะคะแล้วก็มีขยะเคมีบำบัดที่เรารักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือขยะที่ปนเปื้อนกับรังสีที่เรามีการกลืนแร่ในรักษาในผู้ป่วยที่เป็นไทรอยด์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งชื่อเหล่านี้มันก็จะชัดอยู่แล้วว่ามันน่ากลัว
มันอันตราย
มันอันตรายใช่ไหมคะมันก็จะมีวิธีการกำจัดแล้วก็กระบวนการในการทำลายนะคะที่แตกต่างกันคราวนี้ขยะติดเชื้อนะคะเขาก็
ค่ะ อ๋อ
จะเป็นปริมาณที่ค่อนข้างอันดับต้นๆของสถานประกอบการประเภทสถานพยาบาล
อืม ค่ะ
ซึ่งมีความที่มันเป็นขยะที่มูลฝอยที่ปนเปื้อนกับเชื้อโรคที่มีเชื้อโรคเนี่ยสะสมอยู่ในที่ปริมาณที่ค่อนข้างเข้มข้น
อืม อืม
หากมีคนไปสัมผัสไอ้ตัวมูลฝอยเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
อาจจะก่อให้เกิดโรคตามมาได้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแยกขยะติดเชื้อ
ค่ะ
แยกขยะอันตรายเหล่านี้ไว้เป็นสัดส่วนแล้วก็มีวิธีในการกำจัดแตกต่างกันไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราขอภาพแบบที่ชัดเจนขึ้นได้ไหมคะว่าขยะติดเชื้อเนี่ยมีอะไรบ้าง
จริงๆคำจำกัดความของกฎหมายหรือมาตรฐานนะคะเขาก็จะบอกว่ามูลฝอยติดเชื้อเนี่ยคือมูลฝอยที่สัมผัสหรือสงสัย
ค่ะ อืมอืม
ว่าจะสัมผัสนะคะสารคัดหลั่งที่มาจากผู้ป่วย
อ่า
เช่นเลือดนะคะน้ำมูกน้ำลายนะคะหรือชิ้นเนื้อที่เราสงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าหรือก้อนเนื้อเงี้ยค่ะที่ต้องผ่าออกไปวินิจฉัยทางการแพทย์
อืม อ่า อ่า อืมอืม
รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ผ่านการดูแลผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อรุนแรงเช่นผู้ป่วยโควิดรวมไปถึงอีกอันนึงก็คือของมีคม
อืม
ที่เป็นเข็มฉีดยา
อ่าที่ได้สัมผัสเข้าไป
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะมีวิธีการแล้วก็มีกล่องในการจัดเก็บที่แตกต่างกันค่ะ
อืม อืมเราจะมีวิธีการหรือว่ากล่องอันนั้นแยกไว้ยังไงบ้างคะคุณสาย
กล่องนี้นะคะจะต้องเป็นกล่องที่ ทนทานนะคะป้องกันการรั่วซึมของตัวสารคัดหลั่งแล้วก็เพื่อไม่ให้เข็มหรือของมีคมเนี่ยทะลุออกมาโดนคนทำงานได้
อืม อ่าค่ะถ้าอย่างนั้นเรามีวิธีการเก็บจนถึงการขนย้ายจนถึงการกำจัดยังไงบ้างคะ
ค่ะ วิธีการเอาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะตั้งแต่ตั้งต้นเลยคือ
ค่ะ อืม
คนที่จะต้องช่วยเราในการคัดแยกขยะค่ะก็คือทุกคนเรื่องการแยกขยะเป็นเรื่องของทุกๆคนในองค์กรนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งคนที่จะทำงานที่เกี่ยวข้องกับขยะติดเชื้อเนี่ยก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
นะคะนักรังสีเทคนิคหรือนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยหรือพยาบาลนะคะที่ทำงานสัมผัสกับผู้ป่วยเขาก็จะทำการคัดแยกให้เราตั้งแต่ต้นทาง
อืม อืมอืมอืม ค่ะ อืมอืม
คราวนี้พอคัดแยกเสร็จแล้วอะค่ะจะต้องทำยังไงบ้างพนักงานทำความสะอาดหรือแม่บ้านเนี่ยเขาก็จะทำการเก็บรวบรวมต
อืม
ัวถุงขยะนะคะแต่ว่าถุงขยะเนี่ยมันจะมีมาตรฐานกำหนดว่าควรที่จะผูกตัวถุงขยะเนี่ยเพียงแค่2/3ของถุง
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเหลืออีก1ส่วนเนี่ยไว้ให้สำหรับแม่บ้านเนี่ยหยิบจับถือได้ง่ายและป้องกันเมื่อมีเข็มหรือของมีคมเนี่ยทะลุขึ้นมา
อ๋อก็ ถือ แทงออกมาอืม
ใช่อาจจะไม่ได้สัมผัสโดนมือของคนทำงานนั่นเองค่ะ
อ่า
พอส่วนของพนักงานทำความสะอาดอะมัดถุงแล้วใช่ไหมคะมันก็จะไปต่อที่คนขนย้าย
อ่าใช
ก็เนี้ยขนย้ายเนี่ยก็จะต้องขนย้ายด้วยมีอุปกรณ์ป้องกันต้องใส่ถุงมือนะคะใส่เสื้อป้องกันเพื่ออาจจะมีสารคัดหลั่งกระเด็นเข้าได้นะคะตัวถังก็จะต้องปิดมิดชิดตัวถังห้ามนะคะถ้าขนย้ายขยะติดเชื้อเนี่ย
่ อืม อืม ค่ะ
ในตัวกฎหมายเองเนี่ยเขาระบุเลยว่าไม่ควรขนย้ายปะปนกับขยะชนิดอื่นจะต้องมีการระบุชัดเลยค่ะว่าเป็นสำหรับขนย้ายขยะติดเชื้อเท่านั้น
อื ม เท่านั้น
พอขนย้ายเสร็จก็ต้องไปที่โรงพักขยะ
ค่ะ
ค่ะไอโรงพักขยะเนี่ยต้องเป็นไปตามที่มาตรฐานกำหนดนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่ให้มีการเก็บพักขยะไว้ในพื้นที่นะคะต้องมีการส่งกำจัดออกไปโดยที่ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะในข้อแนะนำคือควรที่จะส่งกำจัดนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถส่งกำจัดใน
อ่า ค่ะ
24 ชั่วโมงนั้นได้หากจะต้องเก็บขยะนี้ไว้ประมาณสัก 7 วันนะคะมันจะมีกฎหมายควบคุมว่าอุณหภูมิของโรงขยะนะคะจะต้องไม่เกิน
ค่ะ
10 องศาเซลเซียส
โอ้อันนี้คือละเอียดมากๆเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบเราต้อง
ค่ะ ค่ะ
concern กันจริงๆเพราะมันถ้าถามว่ามันอันตรายมันอันตรายมากๆเหมือนกันนะคะถ้าอย่างนั้นวิธีการกำจัดปกติแล้วเขากำจัดกันยังไงคะ
ค่ะ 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 ถ้าในตัวข้อกำหนดที่เขาแนะนำนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน
อืม
4 วิธี
ค่ะ
วิธีหนึ่งก็เป็นแบบเผาเป็นเผาแบบ2ห้องห้องแรกเนี่ยเอาขยะเข้าไปค่ะ
อืม
เผาขยะไอ้ควันที่คุณดาวได้จากการเผาอะค่ะ
ค่ะ
มันก็มีเชื้อโรคอยู่ไอ้ห้องแรกเนี่ยเขาจะ
อืม
ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า760องศา
อืม
แล้วเขาก็เอาไอ้ควันเหล่านี้ค่ะถ่ายเทมาไอ้ห้องที่2แล้วก็ต้องเผาด้วยอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 1,000 องศาเพื่อให้เชื้อมันตายไป
ก็คือเผาควันอีกที
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมันออกสู่สังคมสิ่งแวดล้อมไปข้างนอกอันนี้วิธีนี้จะเป็นทำให้ขยะมันหายไปสิ้นซากไปวิธีที่2จะเป็นวิธีการฆ่าเชื้อด้วยวิธีการนึ่งหรือด้วยวิธีการฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำหรือถ้าชาวบ้านเขาเรียกกันทั่วไปเขาก็จะเรียกว่า
อ่า อืม
autoclave ซึ่งอันนี้จะใช้ความดันนะคะของไอน้ำเนี่ยอยู่ที่15 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะคะแล้วก็ใช้อุณหภูมิของน้ำในการฆ่าเชื้อเนี่ยอยู่ที่121 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงแต่วิธีนี้มีความจำเพาะนะคะเพราะว่าขยะไม่ได้สิ้นซากค่ะคุณดาวเหมือนคุณดาวเอาของเข้าไปนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ อืม มันจะยังเหลือ อะค่ะค่ะ
พอขยะที่คุณดาวได้ออกมาเนี่ยค่ะจำเป็นจะต้องทำ spore test หรือที่เรียกว่าการตรวจทางชีวภาพจะต้องตรวจทุกวัน แล้วก็ต้องรายงานกลับไปที่สำนักงานเขตทุกเดือนเพื่อให้มั่นใจว่าขยะที่คุณออกมาเนี่ยมันไม่มีเชื้อโรคจริงๆแล้วก็วิธีที่3นะคะก็จะเป็นวิธีฆ่าเชื้อด้วยวิธีการผ่านความร้อน
ค่ะ ค่ะอา อ๋อ ค่ะ อืม
จะไม่ได้เผาอะค่ะแต่เหมือนใช้อุณหภูมิความร้อนเนี่ยเข้ามาฆ่าโดยที่ส่วนใหญ่แล้ววิธีนี้เป็นการถ่ายเทความร้อนเข้ามาแล้วก็เหมาะกับปริมาณขยะที่มากๆส่วนวิธีที่4ก็จะเป็นวิธีอื่นๆละก็คือใช้สารเคมีเข้ามา
อาค่ะ
จัดการนะคะใช้รังสีหรือใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้นค่ะแต่รามาธิบดีเราเนี่ยเราใช้แบบแรกเราใช้แบบเผา
อืม อืม
แต่เราไม่ได้เผาเองค่ะเราเป็นการจัดจ้างบริษัทที่ได้รับการขึ้นทะเบียนใช่ค่ะขึ้นทะเบียนกับสำนักงานเขตนะคะแล้วก็รับขยะของเราไปกำจัดในขณะเดียวกันเราไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะเอาขยะเราไปกำจัดได้ถูกวิธีหรือเปล่า
อา ได้มาตรฐาน อืม อื มๆ ค่ะ อา
ทางรามาธิบดีเองเราก็กลับไป
ติดตามผล
ติดตามผลถ้าเราไม่ไปติดตามดู วันหนึ่งอาจจะไปเจอถุงขยะของรามาธิบดีลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นไปได้
ก็เสื่อมเสียอ
ใช่ค่ะขวด
ีกแล้วก็เหมือนจริงๆคือพอเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะเราก็ต้องเหมือนใส่ใจแล้วก็รับผิดชอบกับสังคมมากๆด้วยใช่ไหมคะฟังมาขนาดนี้แล้วนะคะหลายๆคนน่าจะอยากทราบแล้วว่า1วันในการทำงานของหน้าที่นี้ต้องทำอะไรบ้างตามน้องแอมไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะแอมอยู่กันที่แผนกงานชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งนี้เหมือนเดิมและวันนี้นะคะแอมอยู่กับพี่เดย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกวันนี้ one day เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่เดย์แนะนำตัวกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมเดชาประชิดคอนบุรีครับจากงานชีวอนามัยความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม
นี่หลายๆคนจะสงสัยว่าเอ๊ะที่โรงพยาบาลรามาธิบดีของเรามีแผนกหรือว่างานแบบนี้ด้วยเหรอคือต้องเกริ่นนิดนึงนะว่าเราแบบมีหลายส่วนมากวันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่แอมเองได้มาดูหน้างานแล้วก็มาดูพี่ๆเนี่ยทำงานกันจริงๆเลยซึ่งเราอยู่กันบริเวณหน้าโรงขยะติดเชื้อค่ะคุณผู้ชมอยากรู้ว่าเรามีการแบ่งการทำงานอะไรยังไงคะเกี่ยวกับแผนกนี้ของพี่เดย์
ใช่ครับ เพราะอย่างนี้เราจะมีการแบ่งงานก็คือในการเก็บขยะคือมีช่วง 10 โมง
อ่า
10 โมงแล้วก็มีช่วง14:30 น
ค่ะจนถึงบ่าย
หรือ
3 โมง
จนถึงบ่ายสามครับผม
ก็คือช่วงที่น้องแอมมานี้เลยหลักๆแล้วเราจะมีการแบ่งการทำงานเป็น2ช่วงจะมีpart
ใช่ครับ ใช่
เช้าเกือบจะเที่ยง1 ช่วงแล้วก็
ใช่ครับ
part บ่ายช่วงบ่าย 2 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3 โมงแล้วการทำงานของพี่หลายคนสงสัยเราไปรับอะไรจากตรงไหนอะไรยังไงคะพี่เดย์
เราจะรับขยะติดเชื้อและขยะทุกประเภทจากอาคารหนึ่งนะครับ
อ๋ออาคารหนึ่งนี่ที่เรามาถ่ายงานนะคะ
เรา ใช่ครับผม
แล้วหลังจากนั้นก็คือ
แล้วก็จะมาทิ้งที่ขยะติดเชื้อขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลตามจุดที่เรากำหนดไว้ให้
อ่าฮะ โอเค คือเรามีการแบ่งประเภท
ใช่ครับ
ขยะอยู่แล้วตามจุดตามแบบของโรงพยาบาลรามาธิบดี ถ้าคุณผู้ชมหรือใครที่มาที่โรงพยาบาลนะคะ จะเห็นได้ว่าที่โรงพยาบาลเราก็จะมีการแบ่งคัดขยะมา 1 step ก่อนและ
ใช่ ใช่ครับ
พอมา step ที่2ตรงเนี้ยที่จะมาคือจะเป็นขยะติดเชื้อล้วนๆเลย
ใช่ครับ
ถังสีแดงแบบนี้มาแล้วเวลาพี่เขาเข็นกันมาเห็นมาแบบเยอะมากเลย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือแบบมาเต็มคันรถใหญ่แบบนี้แล้วมาปุ๊บยังไงต่อคะพี่เดย์เข้าจุดตรงนี้
มาเสร็จปุ๊บพี่เขาจะมาชั่งน้ำหนักนะครับ
อ่าฮะ
ชั่งน้ำหนักเสร็จปุ๊บเราจะมีทีมในการจดว่าวันเนี้ย ว่าได้เท่าไหร่แล้วก็จะมีจากกทมคมนาคมเพื่อมารับกำจัดจากเราอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อก็คือเหมือนเรารับมาแล้วหลังจากนั้นก็มามีการชั่งมีการแบบดูเรื่องของน้ำหนักอะไรก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมารอทางกทมในการทำการแบบรับต่อเพื่อไปกำจัด
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
มีการแบ่งหน้าที่กันขนาดนี้แล้วสมาชิกบุคลากรของแผนกเราล่ะคะจะจำนวนกี่ท่านตอนนี้
ตอนนี้เราจ้างเป็นเอาซอร์สของ PCS ทั้งหมด16 ท่าน
16ท่านแล้วก็มีประจำ
แล้วก็มีประจำของโรงพยาบาลเราเอง2ท่าน
อ่ะ2ท่านโดยประจำตรงนี้ก็จะทำงานตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ
ตลอดเวลาครับ
แบ่งกะกันยังไง
ช่วงเช้า ถึงทุ่มหนึ่งจะเป็นของเจ้าที่รามา
อ่าฮะ
ช่วง1 ทุ่มถึง7 โมงเช้าจะเป็นของเอาซอร์ส PCS
ก็คือมีการทำงาน 24 ชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชม คือ 2 ช่วงในการเก็บก็จริง แต่ทุกเวลาทุกนาทีเรามีการทำงานเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วความใส่ใจหรือว่าแบบความละเอียดของอาชีพนี้พี่เดว่าคืออะไร
ก็คือในการที่เรา เก็บขยะไม่ให้มีการติดเชื้อ
ค่ะ
ไม่ให้มีสารตกค้างเลยพวกนี้ครับเพื่อว่าให้โรงพยาบาลสะอาด
อื
ปล
ม
อดภัยจากการที่จะเชื้อโรคอะไรพวกนี้ครับ
ถูกต้องเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมถือได้ว่าคุณผู้ชมหลายคนนะคะที่แบบมาดูในช่วงของน้องแอมตอนเนี้ยอาจจะว้าวมากเลยเดี๋ยวเราจะให้ทางเขาเรียกว่าช่างภาพเก็บภาพบรรยากาศภายในแอมเองอาจจะแบบไม่ได้สะดวกเข้าไปเนาะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาใครจะมาจุดเนี้ยก็จะมีการสวมหน้ากากอนามัยรวมไปถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่คือมีการแต่งตัวยูนิฟอร์มนี่เป็นยังไงบ้างยูนิฟอร์ม
ครับผม ใช่ครับ ยูนิฟอร์มเราจะมีชุดในการใส่ก็มีชุดมีหมวก
มีหมวก
มีผ้าแมส
ค่ะ
มีถุงมือ
ถุงมือ
เรามี รองเท้าบูท
อือหือ
ในการที่ว่าป้องกันเชื้อโรคครับผม
safety หมดทุกอย่างนั่นเองนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราดูแลเกี่ยวกับเรื่องของขยะติดเชื้อค่ะวันนี้แอมเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เดย์มากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาให้แอมเห็นเนาะว่าการดูแลการจัดแจงเรื่องของขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเรามีขั้นมีตอนมีระบบแล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะคอยดูแลตลอดเวลา
ใช่ครับ
24 ชั่วโมงโดยหลักๆแล้วจะแบ่งการเก็บเป็น2ช่วงคือช่วง 10 โมงครึ่ง
ใช่ครับ
กับอีกหนึ่งช่วงคือบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะเอาละตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูบรรยากาศข้างในแล้วก็ส่งต่อไปยังสตูดิโอเพื่อให้พี่ดาวพูดคุยกันต่อเลยค่ะขอบคุณพี่เดย์นะคะ
ครับ
ด้านในนี้แบบโอ้ข้างในนี้เลยใช่ไหมคะ
และนั่นคือ1วันนะคะของคุณทรายในการปฏิบัติหน้าที่ของคุณทรายเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับคุณทรายกันต่อเราฟังปุ๊บเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าจริงๆเรื่องของการแยกขยะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถามเรื่องอุปกรณ์ดีกว่า
ค่ะ
อุปกรณ์ในการแยกขยะติดเชื้อมีอะไรยังไงบ้างคะคุณทราย
ค่ะ จริงๆองค์ประกอบหลักของการอุปกรณ์นะคะคุณดาวก็จะมีถัง
อืม อืม
ซึ่งเป็นกฎหมายกำหนดนะคะถังขยะที่เราจะทำการที่จะไว้เป็นภาชนะบรรจุอะค่ะ
ค่ะ
จะต้องเป็นภาชนะที่ฝาปิดมิดชิด
อืม
นะคะแล้วก็ต้องมีการระบุแบบนี้ค่ะคุณดาวตัวนี้ทางเราไม่ได้คิดเองนะคะ
อืม ค่ะ
มันเป็นกฎหมายและมาตรฐานนะคะที่เข้ามากำหนดว่าจะต้องมีสัญลักษณ์ในเรื่องของคำระบุนะคะว่าเป็นขยะติดเชื้อนะคะแล้วก็สัญลักษณ์นี้ก็ต้องเป็นสัญลักษณ์สากล
อ่า ค่ะ อืม
นะคะเพื่อที่จะแปะอยู่ที่ถังขยะให้ทราบว่าถังขยะตัวนี้ไว้สำหรับทิ้งขยะติดเชื้อเท่านั้นใช่ค่ะ
อืม อืม เท่านั้น อืม
ส่วนข้างในก็จะประกอบไปด้วยถุงขยะถุงขยะเขาก็กำหนดอีกว่าควรที่จะเป็นพลาสติกที่มีลักษณะเหนียว
อ่า
แล้วก็เป็นถุงเปล่าๆไม่ได้นะคะถ้าเป็นสถานพยาบาลจะต้องมีสัญลักษณ์คล้ายๆกับสติกเกอร์เมื่อสักครู่นะคะ
อ่า
ก็คือก็จะต้องมีหน่วยงานนะคะวันที่บวกกับสัญลักษณ์ต่างๆนะคะแต่ตรงนี้หน่วยงานที่เราใส่เข้ามาค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือที่รามาธิบดีเราทำการ record
อ๋อ
ขยะในแต่ละชนิดว่าที่ไหนผลิตขยะมากที่สุดแล้วก็ขยะไหน
อ่า
มีการทิ้งผิด เพราะมันจะมีบางพื้นที่ที่มีการทิ้งขยะอื่นปะปนเข้ามาหรือแม้แต่กระทั่งทิ้งเข็มที่ปะปนเข้ามาก็มีนะคะ
ค่ะ โอ้ย อืมอืม
เราเพื่อที่ระบุตัวตนได้ถูกต้อง
ตามเจอไว
ตามเจอไวก็จะต้องให้ระบุหน่วยงาน
<laughs> อุ้ยดีมากเลยอ่ะเราชอบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะเพราะส่วนใหญ่อ่ะพออ่ะเราก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าเราโตมากับการที่ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่การแยกขยะอะยังเป็นเรื่องที่คนเข้าถึงไม่ค่อยได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยอยากให้ปลูกฝังเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของโรงพยาบาลอะอันนี้อาจจะ strict หน่อยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของบุคคลธรรมดาก็อยากให้ทุกคนเริ่มใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการแยกขยะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวรู้เลยว่ามันจะต้องเป็นช่วงที่ทางโรงพยาบาลลำบากมากๆนั่นคือช่วงโควิด
ค่ะ
ช่วงโควิดล่ะคะขยะทุกอย่างที่อยู่ในโรงพยาบาลมันจะต้องยิ่ง sensitive กว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นมีเชื้อใหม่ที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนอย่างโควิดด้วยเราทำยังไงบ้างคะตอนนั้น
ค่ะ โอ้ตอนโควิดนี่ค่อนข้างเป็นอะไรที่วิกฤตสำหรับทีมทุกๆทีมในสถานพยาบาลนะคะคุณดาวเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ
อืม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 
หน้างานนะคะที่ต้องดูแลคนไข้เนี่ยเขาก็จะทิ้งทุกอย่างลงมาเป็นเวสเป็นขยะหลังบ้านนะคะหลังบ้านวิธีการในการจัดการก็จะค่อนข้างที่จะ
ค่ะ อืม
ยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ
อืม
ณตอนนั้นช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยข้อกฎหมายกำหนดเลยว่าต้องแย
อืม
กขยะติดเชื้อที่เป็นโควิดนะคะออกจากขยะติดเชื้อทั่วไปเพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะ
แพร
ฟุ้งกระจายหรื่อแพร่เชื้อได้นะคะห้องในการที่จะทิ้งขยะค่ะคือเราจะต้องแยกตั้งแต่ถังแล้วก็รถในการขนย้ายนะคะ
อืม
แล้วก็มาจนถึงในส่วนของโรงพักขยะว่าจะต้องเป็นโรงขยะที่สำหรับพักขยะติดเชื้อโควิดเท่านั้น
อืม อืม
นะคะแล้วก็ต้องติดต่อกับสำนักงานเขตอะค่ะที่เรา ส่งขยะเรากำจัดนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยมาส่งมารับขยะเราไปกำจัดอะที่เป็นคนละรอบแล้วก็คนละคันกับขยะติดเชื้อทั่วไปอีก
ค่ะ เอาเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือมันไม่ใช่แค่การบริหารจัดการแค่ในโรงพยาบาล แต่มันรวมไปถึงตัวสำนักงานเขตด้วยที่เราทำงานด้วยแล้วก็เมื่อทำการขนย้ายแล้วเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราก็จะต้องทำการสครับพ่นฆ่าเชื้อทำความสะอาดเพื่อที่ป้องกันให้โรงขยะนั้นนะคะต้องปราศจากเชื้อจริงๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือณช่วงสถานการณ์โควิดตอนนั้นทุกคนกลัวใช่ไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับมนุษย์โลกเรานะ
อืม ฮะ โอ้เหรอคะ อืม ใช่ใช่ใช่ เราไม่มีใครรู้จักมันค่ะ
ใช่ค่ะสิ่งที่เราทำคือเราต้องเทรนนิ่งพนักงานขนย้ายขยะ
อืม
ทำอย่างไรให้เขาเนี่ยมีความรู้ในการที่จะป้องกันตนเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำอย่างไรที่จะให้เขารู้ว่างานนี้มันอันตรายแหละแต่ถ้ามันมีระบบของการควบคุมความอันตรายมันจะน้อยลงมันจะเหลือแค่ความเสี่ยงแต่ถ้าเรามีวิธีการควบคุมที่ดีค่ะบริหารจัดการที่ดีความอันตรายนั้นอ่ะมันจะสามารถ
อืม ค่ะ อืม จะลดลง
ใช่ลดลงเป็นความเสี่ยงที่อาจจะได้รับสัมผัสได้ค่ะ
ความเสี่ยงแทน อ่าก็คือต้องบอกจริงๆว่าเป็นอาชีพที่แบบเสียสละจริงๆเนอะสำหรับพนักงานในการขนย้ายหรืออะไรต่างๆตอนนี้คุณทรายทำงานนี้มากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ถ้าจริงๆเป็นพยาบาลวิชาชีพมาก่อนนะคะแล้ว
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ได้เข้ามาดูแลงานอาชีวมัยเนี่ยประมาณสัก4 ปีได้แล้วค่ะ
อืมทำไมเราถึงตัดสินใจมาดูงานทางส่วนนี้คะ
ต้องเรียกว่าได้รับโอกาสค่ะแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหารที่มองว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยเนี่ยมันควรที่จะเป็นในเรื่องของอาชีวมัยเนี่ยเป็นคนดูแล
ได้รับโอกาส อืมอืม อืม อืม
ค่ะก็
มันควรที่จะต้องมีแผนกจริงจังขึ้นมาเลย
จริงๆจริงๆในโรงพยาบาลทุกๆโรงควรจะมีหน่วยงานนี้นะคะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้เข้ามาทำงานนี้ความยากง่ายของงานนี้คืออะไรบ้างคะคุณสาย
ค่ะ ความง่ายคือความร่วมมือร่วมใจ
อืม
ของผู้คนในองค์กร
ค่ะ
ที่ค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะ
อืม
แล้วก็ความรู้จักหน้าที่
ค่ะ
ของคนที่ทำงานในแต่ละกระบวนการการทำงานนะคะ
อืมอืม
ตั้งแต่แม่บ้านตั้งแต่ user นะคะแล้วก็ไปจนถึงพนักงานที่ขนย้ายขยะหรือเจ้าหน้าที่ที่
ค่ะ อืม
ถูกมอบหมายให้มากำกับดูแลทางด้านการจัดการขยะนี้ค่ะคือกฎหมายมันจะกำหนด
อืม อืม ค่ะ
ว่าควรที่จะต้องมีนักอาชีวนามัยที่จะต้องเป็นคนมาดูแลด้านนี้โดยตรง
อืมพอเราพูดถึงเรื่องของการแยกขยะค่ะเราจำได้ว่าตอนที่ช่วงที่เราเป็นโควิดแล้วแบบตัดสินใจว่าต้องอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทางโรงพยาบาลหรือว่าทางหน่วยอ่ะเขาก็ส่งอันนี้มาให้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการแยกขยะอะไรพวกนี้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆอยากจะฝากว่าให้ มันเป็นเหมือนกับ
ชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันใช่ค่ะหัดแยกไปตั้งแต่ต้นแล้วก็จริงๆขยะอันตรายที่มันติดเชื้อนะคะมันไม่ได้น่ากลัว
อืม อืม อืม
ถ้าเราแยกได้ถูกคือเชื้อนะมันออกจากเราแต่มันน่ากลัวสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแล้วต้องมารับสัมผัสมากกว่าก็คือคนเก็บถ้าเป็นคอนโดมิเนียมเนี่ย
อืม
ก็จะมีในส่วนของโซนที่สามารถสำหรับเอาไปทิ้งหรือจัดเก็บได้นะคะแต่ถ้าเป็นตามหมู่บ้านหรือ
อืม ค่ะ
เป็นบ้านเราที่อยู่ในตามชุมชนนะคะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีเทศบาลหรือมีสำนักงานเขตเนี่ยที่เขาก็จะมีวิธีการในการรับกำจัดเก็บไปเหมือนกันแต่ก็อยากให้นึกถึงคนที่เขาต้องรับขยะไปจากเราต่อค่ะก็คืออยากให้เราช่วยเขาแยกตั้งแต่ต้นทางจะดีที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มีความร่วมมือร่วมใจกันมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการแยกขยะแล้วก็อยากให้มองว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะคุณผู้ชมอยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆของการมีชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมวันนี้ขอบคุณคุณทรายมากๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้งานนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญขนาดไหนแล้วทุกคนควรที่จะใส่ใจเรื่องของการแยกขยะมากแค่ไหนวันนี้ขอบคุณคุณทรายมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรามา วาไรตี้ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าทางช่อง True Vision 42 แบบนี้ หรือว่าจะเป็นทางช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ก็ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของดาวแล้วก็คุณสายแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ